สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับทฤษฎีการเรียนรู้ของมาสโลว์ เป็นทฤษฎีความต้องการตามลำดับขั้นของมนุษย์ ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจแรงจูงใจของมนุษย์ และสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาศักยภาพทางด้านการเรียนและการสอน แนวคิดทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์ที่เป็นที่รู้จักและถูกนำไปใช้กันอย่างแพร่หลาย คือทฤษฎีห้าขั้น ที่เสนอโดยอับราฮัม มาสโลว์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งต่อมามีการขยายและปรับปรุงเพิ่มเติมโดยมาสโลว์ และนักวิชาการคนอื่นๆ ทำให้เกิดเป็นทฤษฎีแปดขั้น ที่มีความซับซ้อนและละเอียดมากขึ้น ทฤษฎีความต้องการแปดขั้นนี้เป็นส่วนขยายจากทฤษฎีเดิมห้าขั้น โดยเพิ่มความต้องการอีกสามขั้นเข้ามา ได้แก่ ความต้องการทางปัญญา ความต้องการด้านสุนทรียภาพ และความต้องการในการก้าวข้ามตนเอง โดยลำดับขั้นความต้องการทั้งแปดขั้น จากล่างขึ้นบนมีดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ความต้องการพื้นฐานทางด้านร่างกาย หรือความต้องการพื้นฐานด้านปัจจัยสี่ เพื่อการอยู่รอด เช่น ต้องการอาหาร น้ำ อากาศ ที่พักอาศัย การพักผ่อน และปัจจัยสี่อื่นๆ ขั้นที่สอง ความต้องการด้านความปลอดภัย เมื่อความต้องการทางด้านร่างกายได้รับการตอบสนองแล้ว มนุษย์จะมองหาความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สิน เช่น การมีงานที่มั่นคง สุขภาพที่ดี และความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคม ขั้นที่สาม ความต้องการทางด้านความสัมพันธ์ เป็นความต้องการทางสังคม ที่ต้องการความรู้สึก เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ได้รับความรัก และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เช่น ครอบครัว เพื่อน หรือคนรัก ขั้นที่สี่ ความต้องการการยอมรับ มนุษย์ต้องการรู้สึกว่าตัวตนมีคุณค่า เช่น ได้รับความเคารพความภูมิใจในตนเอง ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น ขั้นที่ห้า ความต้องการความรู้ เป็นขั้นที่ถูกเพิ่มเข้ามาในภายหลัง เป็นความต้องการที่จะเรียนรู้ ทำความเข้าใจ และสำรวจสิ่งต่างๆ เพื่อหาความหมายของชีวิต และความรู้ ขั้นที่หก ความต้องการความงาม เป็นความต้องการในการชื่นชมความงาม ความสนใจ และความเป็นระเบียบเรียบร้อย ในสิ่งต่างๆรอบตัว เช่น ความชื่นชมศิลปะ ความชอบในดนตรี ความสง่างามของสิ่งแวดล้อม ขั้นที่ เจ็ด ความต้องการค้นพบอัตลักษณ์แห่งตน เป็นความต้องการสูงสุดในทฤษฎี ห้า ขั้น คือการพัฒนาศักยภาพของตนเองให้เต็มที่ บรรลุเป้าหมาย และเป็นในสิ่งที่ตัวเองต้องการที่จะเป็น ขั้นที่ แปด ความต้องการอยู่เหนือสามัญสำนึก เป็นความต้องการสูงสุดที่ถูกเพิ่มเข้ามาในทฤษฎี แปด ขั้น หมายถึงการมุ่งทำสิ่งที่มีประโยชน์เพื่อผู้อื่น หรือเพื่ออุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าตนเอง เช่น การอุทิศตนเพื่อสังคม หรือศาสนา การมีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ การใฝ่หาความดีงาม ความรักอันไร้เงื่อนไข ต่อมานะคะ จะเป็นการนำทฤษฎีความต้องการตามลำดับขั้นของมนุษย์ของมัสโลว์นะคะ มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนค่ะ ในขั้นความต้องการขั้นพื้นฐานด้านร่างกาย ควรจัดให้มีอาหารเช้าหรืออาหารกลางวันที่ถูกหลักโภชนาการ มีการจัดหาน้ำดื่มสะอาดในโรงเรียน ห้องเรียนมีอากาศถ่ายเทและแสงสว่างเพียงพอ ให้นักเรียนพักระหว่างคาบไม่บีบคั้นเวลานักศึกษาเกินไป ความต้องการความมั่นคงปลอดภัย มีการสร้างบรรยากาศห้องเรียนที่ปลอดภัยทางกายและใจ มีมาตรการป้องกันและการกลั่นแกล้ง ส่งเสริมความรู้ด้านสุขภาพและการป้องกันโรค มีการจัดระบบดูแลความปลอดภัยของอาคารและพื้นที่โรงเรียน ความต้องการทางด้านความสัมพันธ์ มีการส่งเสริมการทำงานกลุ่มและกิจกรรมสัมพันธ์ ครูแสดงความเอาใจใส่ พูดคุยกับนักเรียนอย่างจริงใจ สนับสนุนชมรมหรือกลุ่มความสนใจพิเศษ ใช้กิจกรรมละลายพฤติกรรมหรือค่ายคุณธรรม ความต้องการการยอมรับ ความเคารพ ให้รางวัลคำชมเชยอย่างเหมาะสมและเป็นธรรมเพื่อเป็นแรงจูงใจให้ผู้เรียนกล้าแสดงออก มีการจัดแสดงผลงานนักเรียน เช่น กระดานโชว์ผลงาน มอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบ ช่วยให้นักเรียนรู้จักตั้งเป้าหมาย และภาคภูมิใจในการก้าวหน้าของตนเอง ความต้องการความรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการ เช่น การตั้งคำถาม การสืบค้น การใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย เช่น เกมจำลอง สื่อดิจิทัล ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และการตั้งคำถามอย่างมีเหตุผล สนับสนุนห้องสมุด และกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน ความต้องการความงดงาม มีการจัดห้องเรียนให้น่าอยู่ มีความเป็นระเบียบ และมีองค์ประกอบด้านศิลปะ จัดนิทรรศการศิลปะ ดนตรี หรืองานออกแบบของนักเรียน ส่งเสริมกิจกรรมด้านศิลปะ เช่น ดนตรี นาฏศิลป์ งานฝีมือ และมีการใช้ดนตรี และความงามของธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ความต้องการค้นพบอัตลักษณ์แห่งตน เปิดโอกาสให้นักเรียนเลือกหัวข้อหรือวิธีการเรียนรู้ด้วยตนเอง จัดกิจกรรมส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ และสร้างสรรค์ สนับสนุนโครงงานหรือกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ใช้ความสามารถเต็มที่ และกระตุ้นให้ผู้เรียนรู้จักตนเอง จุดแข็ง จุดอ่อน และการฝึกพัฒนา ความต้องการอยู่เหนือสามัญสำนึกพื้นฐาน สนับสนุนการทำจิตอาสา โครงการเพื่อสังคม เช่น นักเรียนจิตอาสา สอนเรื่องการมีเมตตา เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เปิดโอกาสให้นักเรียนเป็นพี่เลี้ยง ช่วยสอนรุ่นน้อง ส่งเสริมกิจกรรมทางจิตวิญญาณ เช่น กิจกรรมฝึกสมาธิ หรือคุณธรรม สามารถสรุปแนวคิดทฤษฎีของมัสโลว์แปดขั้นได้ดังนี้ ทฤษฎีของมัสโลว์แปดขั้นช่วยให้ครูและโรงเรียนสามารถมองนักเรียนแบบองค์รวม ไม่ใช่แค่ในมิติวิชาการ แต่รวมถึงร่างกาย ความรู้สึก สังคม จิตใจ การพัฒนาเต็มศักยภาพ และช่วยให้ครูออกแบบกิจกรรมให้ตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริงของนักเรียน แต่ละคนช่วยสร้างแรงจูงใจและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่ะ